มาแล้วมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากกองเข่าใหญ่แล้วเป็นมันลายมือเลยตู้เอ้ย <laughs> โอ้ทุกพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย ใช่เอ้าเอาลืมเลยเห็นรถปั่นเข่ามาดีใจจนลืมมันมาย่า <laughs> เออไปใช้ลูก ผู้ฮุบสินฮุบแพ้ลงมาแล้ว โดยสบายดีเด้อเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยสบายดี โดย
ดีใจลูกก็แข็งแห้งแล้ว
โดย
ดีใจดีใจน้ำแล้ว
ยิ้มได้แต่บ่บัดนี้น่ะ
ยิ้มแล้ว
มื้อเช้านี่มื้อวานนี่เพิ่นให้พี่น้องเอ้ย
ที่ฮอดลูกแท้ๆโอ้ย
ว่าสิบ่บอกเพิ่นได้ตอนว่าจันไปหาหมอนะบัดทางพ่อเอ้ยนิ้วบัด
ตู้เฒ่ากะบ่เห็น
บอกเราขึ้นขับรถให้เนาะ
โอ้ยว่ะ
ไปใช่ดอกพี่น้องก็อยู่นำแม่นี่แหละคิดฮอดแม่
โดย
ไปง่ายดอก
<laughs> อุ้ยเนาะ
ไป
ตอนนี้ก็เราจะใช่เดี๋ยวนี้ ได้เอายังเอายัง
ไป
ตอนนี้ก็กำลังพากันมาแต่เฮือนน่ะอินผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลมแน่มันใช่
ทางพ่อน้องเชอเพิ่นไปมอบของสำคัญเนาะให้ทางครอบครัวแม่ตุ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยดีใจกันยกใหญ่ ให้ห้องท้องแตกบาดนี้เนาะ ก็เลยสิพากันมากินข้าวกินน้ำแล้วก็ ไปเบิ่งเพิ่นปั้นข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยป้าโต้เนาะ รถปั้นข้าวเฮาหากันมา หลังจากที่แม่น้องเชอบอกพี่น้องว่าสิปั้นข้าวแต่มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยผ่านมา4มื้อ5มื้อนี่แล้วไปจักพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นไปรายงานเพิ่นว่าเนาะป้าบ่ติไผพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ไผก็แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็อยากปั้นเนาะ โดยก็เลย คิวยาวแน่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ลักเอามักเลยไม่ตุยกันพี่น้อง ก็เลยนี่แหละเนาะสิมาหาเบิ่งของกบของกิน ว่ามีอย่างเด้มื้อนี้ เอาให้ทางสร้างทีมงานปั่นข้าวเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยว่ามี หมักถั่วหมักแตงนี่บ่คือว่าเบิดได้หมักถั่วกับพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาก็ขึ้นไปเนาะจักหน่อยก่อน ขึ้นมาเบิ่งอัน ทาง บ่าวจันกับแม่ตุ้ยเพิ่นก่อนให้น้ำลูกชายพี่น้องเอ้ย เพิ่นดีขึ้นแล้วเนาะแจ้งให้ FC ฮู้ทั่วถึงพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็หลังจากแมงเชอร์ลงคลิปเนาะมีพี่น้องหลายคน ทักเข้ามาโอ้พี่น้องเอ้ยหลั่งไหลไผมากเข้ามาถามเนาะว่าอาการทางของพ่อน้องเซอร์เป็นจังไดเด้ว่าซั่นน่ะเป็นห่วงว่า
ใครแน่ได้อพี่น้องเอ้ยเนาะกินยาแล้วก็ยัง
ฉีดยาซองเข็มเนาะ
ปุ่มนิดเดียว
ยังมีแบบจิ๊ดๆเลย มานี่ก็ให้ต่อยา
ก่อนสิไปต่อเอายา อยู่คลินิกเพิ่น
โดย เพราะว่ายาที่เพิ่นจัดให้เจ้าเมื่อคืนนี่นะคือได้50,000บ่
แม่
โดย
จัดให้กินทุเลา ความบวมเนาะ
โดย
ความอักเสบเพิ่น เฉพาะหน้าก่อนว่าซั่น
โดย
จังว่ากันอีกเนาะ
มื้อเช้านี่ก็กินข้าวกินน้ำกินยารอบเช้าแล้วเนาะ
กินยาแห้งปากคอแห้งอยู่
เอาไปใส่ขึ้นกินน้ำไป เพราะว่า
เด้อ
เจ้าต้องขึ้นเคลียร์ค่าใช้จ่ายทางอาบุญพร้อมได้ เมื่อคืนนี่เด้ลืมเฮ็ดลืม <laughs> เฮ็ดลืมบ่ โดยมาให้แม่ตุ้ยดีใจแน่ มีหยังกินให้ทีมงานปั่นข้าวเพิ่น เฮาต้องเลี้ยงข้าวเพิ่นพร้อมได้เนาะ
มึงไปปากเบิ่ง
มีหยัง หูตู้เฒ่าเฮากลับมาเฝ้าลานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่ฮะ มันมาคลังบวม
เออมันกำลังบวมเก่าแล้ว
เนี่ยของดีนะ
โดย
ดีก็ว่ามาคลังบวมมันนี่ แล้วก็กินนี่แล้วกินหวานแน่
มันยังไม่ค้ำไผเชื่อนะ
ยาแน่
เอาไม่ข้ามแต่ลุงจง
เอ
เอามาคืนนี่
โอ้เพิ่นเอามาให้บ่
อ
บ่ได้เลยของเรา
เอาเราสั่งใส่ไม่ค้ำแท้
อืม
เอาเราลืม
บ่แม่นอันต้องจงนั้นเอื้อเกตเอาให้พ่อไว้ให้พ่อแล้ว
เออเอามาเบิ่งหานิ้วไม่ตุ้ยเชื่อใช้ได้จักนิ้ว
เอาแล้วอัน
คน
ให้มีตู้ใช่
อายคนมาไม่ตุ้ยว่าบัดไม้นั่นเพิ่นเด้บัดไม้เท้าเพิ่นเด้คือบ่อาย อ้าวไม่ตุ้ย
บ่
อันพอลุงที่พ่อเอ้ยนิ้วเพิ่นไปเยี่ยมเมื่อวานนี่บ่
อืม
ก็เลยสิไปเอาให้ลาวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
โดยเอาไว้ไปดูเอาไว้ให้ตู้ไปจะน้อยตู้อยู่ให้เพก่อนตู้จะใส่ได้
กูก็ว่าที่ถามอยู่นี่เว้ยมึงอันนั้นอันเชยมึงไว้กับกูเนาะกูว่ามันอย่างนี้ ถามอยู่
<laughs> น้องเชื่อเห็นติ
มาอืม
มาเบิ่งทางอันอาอินเฮ็ดหยังกิน
เออ เพิ่นเฮ็ดไปสั่งเด้กินมื้อนี้เนาะ
โดย
ว่าจีขัวมี
สิคั่ว
กินข้าวรอบเที่ยงก็เด้อจังไปจะได้กินยาเด้อ
อืม กินยากินนั่นแหละกินเรื่อยเลยลูกเว้ย
ตกไปข้างยา
เฮ็ดหยังอาอิน
ผ่านยามันแล้ว
ว่าสิขัวมี
ขัวมี
ขัวมีอยู่เจ้ากินว่ะ
โอ
โดยส้บายดีเด้
คือคักแท้
อ
อยากกินอ่ะ
อยากกินขัวมีให้น้องเชอกินจ้ะ
ร้านก็อยาก เลย
ของมึงยังว่ามันบวมสิมันบ่ไข่ของอีมันไข่นะ
โดย ให้ทีมสร้างกินเอ้ยทีมงานปั่นข้าวพร้อมได้ติ
สมัครว่าทำไข่
โดย
บ่บ่ได้ไข้อันนี้เนาะ
นี่ เออแล้วว่าทำไข่ดีแล้ว
มันอักเสบมันบวมมันอักเสบซื่อๆบ่
เอายังลูก
โดย
ได้เบ่งบ่ได้ไข้เนาะ
อักเสบบวมน้ำว่าซั่นเนาะทาง FC เพิ่นก็เม่นมาหลายแล้วบอกว่าอาการเจ็บโด
อืม ไม่ได้ดู
ยน้องนั่งเนาะ
อัน ไปกวดแล้วแล้วก็กินยากินหักไม้แน่
เจ็บข้างขวาแบบนี้นั่นมีอยู่ ไส้ติ่งแล้วก็ตับอักเสบเพิ่นว่าเนาะแล้วก็ ไตอักเสบก็คือสิแม่นไตอักเสบเนาะ
ไตอักเสบเราเคยตรวจมาแล้วเนาะ
โดย
อ่า
ไตอักเสบมีน้ำเนาะบวมน้ำน้ำ
โดย
พอดีนั่นแล้วเพิ่นบ่ให้กินเครื่องมัน
อันนี้ไปนอกไปนอกไปนอก
ชื่อว่าของมันเนี่ยเพิ่นบ่ให้กิน
น้องนอนพี่น้องเอ้ยน้องวิน
มันจะขึ้น
ของมันของดองของ
นอน
อืมของดอง
มัน
ไปเบิ่งว่าตุ้ยว่าตุ้ยเฮ็ดหยังนะตุ้ยเฮ็ดหยังนะมื้อนี้กระปู
ของมันแล้ววะ
เฮ็ดอยู่เดียวมันบ่แซ่บ
กระปู
ให้กิน
ได้อิน
กระปู
กินหวาน
ให้ตุ้ยหาข้าวหาน้ำให้กินก่อนมื้อเช้านี่กินแล้วก่อนลงมาพี่น้องเอ้ย ยาแล้วลงมาบ่ยา
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่เฮือนบ่
โอ้ยกระปูบ่ดูบ่
กินข้าวแล้วก็กินยาเลย
อยู่เพื่อนมาสิแวะ
กินข้าวนี่แล้วก็เหมือนขึ้นไปเอาอยู่เฮือนกินแล้วก็รอบแรงก็ถือไป
เออเออ
อืม
หรือว่าถามมากินรอบแรงอยู่เฮือนบ่
เด้อ
ต้องกินเป็นเวลาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
เวลานี่
ตามเวลาเนาะ
นี่คือสามเวลากับ
ตามเวลาหลังอาหาร
นี่ไง
โอเคแล้วก็
นี่ลูกอาติบข่าวลูกนะ พี่น้องเลยแม่ตุ้ยแกะกระปู
ชมงัวจะเป็นย่างพี่เงา
ใช่
ดองนี่นะ
จะไปขี้ดังอีพ่อเราแห้งเจ็บ พ่อเป็นหยังลูกพ่อเป็นหยังบอกป้าดุงอยู่ พ่อเป็นไข้เราซักยาบ่
พอเจ็บดังจ้ะ
เมื่อเช้านี่พ่อแค่ขึ้นไปเยี่ยมกะบอกว่าพ่อจันซักยาสองเข็มได้
พอปีนั้น เจ็บมาได้ย่างก็บ่ได้มัน
นี่กุ้ยห้อยเกลือให้ตุ้ยห้อยเกลือให้
ลอยบ่ได้ เอาน่ะ บ่อันนั้น
มาไม่ป้อนมานี่
เฮ้ยนั่ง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 ลุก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 
ป้อนไม่ป้อนไม่ป้อนก่อน
ลุก
ย่างก็บ่เป็นแล้วอ่ะ
ป้อนมานี่ป้อน ใช่เอ้ยนิวน่ะเอ้ยนิวได้ของขวัญใหญ่บ่นี่ก็ว่ารุ่นอยู่พี่น้องเลยว่าเป็นของไผเด้น้องเชอ นึกว่าเป็นของน้องเชอนะ แท้บ่พ่อจันขี่รถลงมาหน้าตู้อีพี่ ใช้ตู้เย็นไหมไอ้นิวเด้
มันนักจุบยัง
ใช้ตู้เย็นไหมไอ้นิวเด้ลูกอยู่ใช่
ซื้อสีไม้เพิ่นก็ซื้อสีพิษพี่น้องเอ้ย
สีพิษติ ทางเบาจันเพิ่นเลือกสีชมพูพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเอาสีพิษแบบว่าถึกใจอันน้องน้องนิ้วซับ
พอมาเปิดเบิ่งรถออกเป็นสีทองโกโก้แน่เนาะ
โดย
ถึกใจไอ้นิ้วบาทเนี่ย
ไอ้นิ้วเพิ่นงามเพิ่นมักสีนี้อยู่แล้ว
โดยสั้นละแม่นเอาสีชมพูมาพิษใจไอ้นิ้ว
อันสีใจเบิดข่อยเนาะ
สั้นละแม่นไปเปลี่ยนได้ติ
น่ะกินนี่ลูก
เลย ใช่ไอ้นิ้วไอ้นิ้วถึกใจว่านิ้ว
อืม อะไรนี่ลูก
เออ
นี่หนึ่งนิ้ว
จำนี่บ่ลูกบ่
จ้ำจ้ำจ้ำ ปู กินข้าวจ้ำปูน้ำตุ้ย กินกินกินเลยไปอันนับกระสอบข้าวให้ไม่ตุ้ยเด้อวันนี้รอบนี้มันจะได้จักสอบพี่น้องเลยเนาะ
ไปนับข่าวแล้วลูกเด้อ
ทางอัน อาบุญกับพ่อจันสิออกไปข้างนอกไผสิเบกกระสอบข้าวบัดนี้
มีอยู่
ไปแล้วติแหนมอยู่กับเบรกบ่ได้อยู่แล้วบ่
นะอยู่กับบ่ได้ให้เบรกเด้ว
บ่ได้คอยแบกหนักดอกเนาะช่วงนี้เนาะรู้สึกว่าบ่ได้มีหยังให้แบกหนัก
แม่น
มีอันนั้นเด้
กระสอบข้าวรอบนั้นบ่เนาะ
ย่านแบกกระสอบข้าวอัน แม่นนวานนี่จัก บ่ได้พอนักนะ
มัน
เห็นปะ
มันอันเครื่อง
มันเครื่อง
ของแม่ไอ้นนท์ที่เรามาซื้อของกระสอบข้าววานนี่ได้
อ่ะลูกอ่ะเพลง
จูบมันก็เป็นได้
เงินเดียว
น้อยเดียว เอามันใกล้สิเป็นนี่เด้
มันอันพอแห้งมันเป็นแล้ว
ป้ามันเอวมันเสียวพ่อ
ถ้ากินผัดหมี่น้ำมาอินก่อนจ้ะพี่น้องเลย
เดี๋ยวมันหมดแค่
ไป
มันที่รอบโชงมันกูมันหมดแค่
กินได้ไหมข้าวนะกระปูแล้วเพราะมันครับ
มาเอา
ขึ้นไปเจ้าจะได้กินยาเลย
กินข้าวแล้วก็กินยาเฮ้ย
เออยังอ่ะ
จัก
พอแค่กูแจ็คบอก พอแค่ แล้วเออมีตุ้ยไปเรียกกระปุ
โอ้เอาละมาเพิ่นเอาละไปก่อน
เอา
ว่าเอาโลดว่าข่าวแน่เดียว
เอออยากกินข้าว
เอามาเอาโลดของมาเอาแล้ว
มามันมากินข้าวอยู่ห้านเฮือนนี่นะเนาะ
ไปซิปหน้าบ่ไปซิปหน้ามาจบหน้านี่บ่
ที่แล้วบัดบุญโต เนาะ
ข้าวบ่ได้นึ่งซ้ำบาดนี้
มีอยู่
อยู่เฮือนเฮาได้ติบไงนึงเฮานึ่งไว้
บ้านคืออยากรสชาติสิดอก
ให้พ่อแค่ขี่ขึ้นไปเอา
แม่นความนี่คนเจ้าคือบอกแน่
มาใส่กินโดยเฉพาะเนาะ
แบบว่าเพิ่นนัดกับเฮาหลายมื้อเลยพี่น้องบ่มาเนาะ
ข้าวแล้วแล้วข้าวอยู่เหรอ
บ้านเขาได้แล้วได้ใช้กิน
ให้เพิ่นปั้นข้าวได้แล้วเพิ่นให้เพิ่นแบกกระสอบข้าวนำเด้อ
ปูบาดนี่
ไปบวงมา
กินกับปูกับข้าวพี่น้องเอ้ย
บวงมานี่
แซ่บแล้วมันมาหามันกระปูยามนี่มันได้พี่น้องเอ้ย
ทดสอบทดสอบ
แม่น
ไม่ได้คนจะไปตายเอามาเอา
กินกิน
ข้าวแนวใหม่
ใจมียังให้แขกนะแขกมาเอานะ
มีอยู่ เออพ่อปั้น
เออปั้นข้าวก่อนจะได้มีแฮงปั้นข้าวเนาะ กินยัง
ของจะหม้อยเนาะ
เอิ้นปลาดุกแน่ละ อุ้ยเจ็บอุ้ยแซ่บลอย ใส่เสื้อคริสต์มาสไว้แท้นี่ท่านในฮอดคริสต์มาสกะ
อันเอาถ้วยมาเนี่ยนะ
งามแท้
มาเทเอา
บ่เมื่อคืนนี่ดุนดินไปน้ำพอบ่ดุ
ลูกกินยังไง
ไปกวดพอบ่
เออกระปูนะ
แซ่บแซ่บ
มุกยังซานะ
มันคืออย่างนี้กูเล่น
แซ่บบ่
นี่นะแกเฮ้ยก็พออีนิ้วก็ไปอันนั้นเอา
เฮ็ดลูกเฮ็ดมาพี่มาพี่เปื้อนมือเลยมานั่งน้ำนิ้วพี่นิ้วปวดหัวนะเนี่ยเอายาให้นิ้วกินเด้อนิ้วเป็นไข้เด้อ
เออ
เออมุกยังไงวะ
ไปนี่แล้วกูก็ไปถามเลยเดี๋ยว
ปลาลูกจันทร์เนี่ย
อันกบกลายพันธุ์เป็นปลานะ
ก่อนก็ว่าเอาไปเพิ่นอยู่คำเพิ่น
ตกใจครับ
FC เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าบ่าวจันเลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้กลายพันธุ์เป็นปลา
เราถึงไผเฮ็ดบ่ได้ได้แบบนี้
เลี้ยงกบ200ตัว
ซึ่งบ่มีไผเฮ็ดได้เฮ็ดยังไง
ทางลาวสงสัยเป็นอันนั้นแล้วว่าซั่นเอเลี่ยนแล้วว่าซั่นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกบเป็นปลากลายพันธุ์เป็นปลา
อยู่หอยกับพี่น้องเอ้ยกบ200กว่าตัวบ่เห็นจักตัว
โดย
มีแต่ปลา
พอจำแน่เพิ่นอยากกินข้าวบ่ดิ200กว่าตัวบ่เห็นจักตัวเลยเลยพี่น้องเอ้ยไปจักไปทางใด
ไงนะใช้ติ๊บอยู่ไง
กลายเป็นปลามาให้แม่ตุ้ยมุกเชยเอิ้นพ่อแค่กินข้าวแล้วแม่ดิ
พอแค่เพิ่นมาพวกมันกินมาหุ้งวมหุ้งหมูทุก
เออกินข้าวกับหุ้งกับอัน
ข้าวกับมะฮุงชุกติบ่มีแนวกินเด้เมื่อวานนี่ออกไปกับเพื่อมากับตลาดปิดหมดเลย
อ๋อได้
ได้อยู่ดอก
หากิน
เอาพักออกซะกระปูเลยลูกนี่นะนี่แล้วเจลนี่นะ
พี่น้องเอ้ยกับข้าวของทีมงานสร้างปั้นข้าว
สามคนบ่
ป๊าดบ่พอดอกแสนเอาเถอะเพิ่นจำแจ้วแล้วบ่มีแนวกิน
เดี๋ยวแต่เพิ่นคนเองเพิ่นได้อยู่ดอก
ใช้กระปูแล้วพ่อ
เอ้า
เก็บเองเพิ่น
ไปแล้ว
กระปูไม่ตุ้ยไปเลย เดี๋ยวจะ
เอาเงาเขาไปแล้วอ่ะ
อ่ะปั้นมัมมัม
มาเล่าเนี่ย
จ้ำมุกปลาให้ดิน
หานี่ก็ใช่ว่าไปไว้
เบิ่งแม่สิจ้ำมุกปลาให้กินมา
อู้นี่ตัวนั้นมีแต่แบบนี้ได้นะ ใช้ตามกระปูตัวพี่นะ
เหลือ
ใช้กระปูของกินนี่พี่อ่ะ
ปึ๊บเอา
เบิ่งอยุติข้าวฮะ
นี่ดิ
เบิ่งอยุมันลำได้ทั่วนะ
น้ำแม่ ใช้ลูกสิกินกระปูบ่
ที่นี่ให้เพิ่น
มาแม่ป้อนมา
เบิ่งอยุตินั่นน่ะนั่งบ่ ในทั่วค่อยหนึ่งไข่ในทั่วว่า
โดยมา
มันได้อยู่ดอก
จำมา
เออ
ตามได้มันทั่วเด้อบอกเพิ่นเด้อตุ้ยหนึ่ง
เอาไปอีว่าแสบกินนั่น
เนี่ย
เอ้ยได้แต่
ขันยาบ่พอก่อน
ฮะฮะ
เพื่อนเฮาก็มีติดไง
เออเออ
บ่ได้หนึ่งเพื่อบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิมามื้อนี้นะเนาะ
เอาไปให้พ่อแค่ลูกนี่
เอามาย่อย่อให้แขกไปย่อให้แขกเอามาบุญ
ตาตัวบ่เอาบ่หำ
พอละ
กินแล้ว
เนี่ยฮะที่เขาเนี่ยฮะ
ไปไปไปเปิดสิย่อให้แขกบาดนี้
ให้พ่อไปก่อนลูกเพิ่นโยมให้พ่อแค่เพิ่นไปรถตายกูดูลูกเพิ่นหักบ่เนี่ยเอาไปที่ข้าวน้อยยาน่ะแม่จะมาอีก ได้อยู่ดอกที่ข้าวนี่นะ
กินบ่
อันนั้นได้จ้ะบ่เอาบ่
มา มาปั้นก้อนตาดำก้อนพี่น้องเลยไปใส่ดินมาพี่ลูก
เออเอาไปเพิ่นเอาไป
แซ่บปลาดุงกินกับกระปูแซ่บ
เชียมเชียม
หอมแท้ยินนี่หอม
เอาให้ในพออีนี้
พี่น้องเลยคนท่า
กินโลด
เดี๋ยวของว่า
ก็แซ่บ
บ่ได้
เว้าเลยเมื่อบอกเลย
เดี๋ยวจะมา
เออ
ผัดหมี่ ฮึบ
กระเป๋า ที่ได้แต่เจ้า
เอาเมื่อกินข้าวก่อนเมื่อกินยาก่อนบัดนี้
เลยกินข้าวอิ่มแล้วบ่
ได้แล้วทำนี่
กินคำหนึ่งหนึ่งสองสาม
สองสาม
โดยโดยเมื่อก่อนใส่กินยา
โดย
อยู่เพื่อนแล้วก็เอาไปน้ำเด้อยันมากินข้าวรอบแรกน่ะกินมาเลย
เพิ่นมากินที่แหละ
มากินพี่บ่
อายุข้าม
โดยไปซะ
ไปก่อนใส่พี่น้องเอ้ยเนาะให้พ่อบุญเพิ่นนะครับรถให้มื้อนี้
โดย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดยเดี๋ยวสิมาเอาส่วนแบ่งใหม่ไปเลยเนาะ
<laughs> นี่อยากได้ชวนแบ่งอีกแล้วนะเชื่อ
เพิ่นกำลังสิปั่นครั้งสุดท้ายมื้อนี้เนาะ
สุดท้ายแล้ว
พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดยโดยโดย
โดยโดย อาสาพี่น้องให้เพิ่นไปเวียกไปงานเพิ่นว่ะเนาะกับอาบุญ
ให้กระตุก
ใช้กระตุก แล้วเฮาก็พุ่นแหละกินข้าวอิ่มแล้วกับพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งปั่นข้าวพุ่นแหละเอ้ยนี่ก็นอนอำหยาบอยู่
ไปเบิ่งน้ำ
เป็นไข้ <laughs> เป็นไข่
เอาอันกระดูกงัวก็มีอยู่พระจิท่านเฮ็ด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่กูบ่ได้อยากอันเป็นเฮ็ดดิบอันเฮ็ดชุบนะ
อ้าว
เอาไป
ผัดหมี่อาอิน
กูไปที่กินอยู่ข้างนอกกู
ซีมึงรู้จักบ่
อ้าวแซ่บไปแซ่บก็ใส่กระตุกแล้วนิดๆลงมาดิ
นั่นน่ะหาดีเรื่องกันเฮ็ดได้
ไอ้เอายาให้กิน
เอิ้นปลาลุงได้ไหม อ้าว คายข้าวแล้วบัดนี้ มีเส้นหมี่เลย คายข้าวแล้วบัดนี้ เจอเส้นหมี่อายินเลย เอิ้นแม่ตู้นะ
เบิ่งหา เบิ่ง
เอิ้นแม่ตู้นะ
เบิ่ง เบิ่งจางเค็มหวานกะ
มาเด้อป้าลุงเด้อ เป็นจั่งใด
เอาแล้วบัดนี้คำนี้
แซ่บอยู่
แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บ เออ แซ่บพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า
นะ บ่กินยาอี ให้หมอนะเนาะ
มัม
ยังมัน
ใส่เอาลงมาแล้วบ่ น้ำท้ายรถพระอาจารย์นะ นมปีเจ้านะ
ลงมาเร็ว
เลยมาแม่ อันนี้ไว้มาเด้อ ไอ
ไอแล้ว
ยานาง
ติดไอนำกันเนี่ย เจ๊ยกแข้งนะ มันแข้งสอดลงปอง
เอาแม่นมนะ ลูกละ เอาแม่
เอายังน้ำตู้นะ
ให้มันนี่ตัวนี้จะหักเนาะ
เออ นมเพิ่นน่ะบ่ ระวังลมปองเด้อลูก
ค่อยนี่ลูกเอ้ย
มันยังจะคือจอละอันแท้ดูนะ
มาทำไผเฮ้ มาทำไผก็บ่มาได้ลูกเอ้ย
มึงเสียงามแท้เลย
ให้เหยียบก่อน
ไปจากกินข้าวก่อนเนาะ แล้วเฮาจึงลงไปเบิ่งเพิ่นปั่นข้าวเนาะ มาเด้อ มาเด้อ มา มาพี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวกินน้ำก่อน ลงไปเบิ่งเพิ่นปั่นข้าวว่าได้จักสอบกันมาเลยเนาะ เลย พ่อจันเพิ่นก็ออกไปแล้ว จักสิไปอ่อยๆ ทางไหนเนาะเชอ <laughs> มีอาบุญไปนำ ให้อาบุญเป็นองครักษ์ขับรถให้
จับเอานะ
จับเอาเลย โอ้ ตะ โอ้ ม่วนใช่เลย
จับเอาฉันเนี่ย
แซ่บๆ ป้าลุงเอ้ย มาเด้อ มาเด้อเนาะ
มาเด้อ กินเด้อ
จักทันได้ซิมค่อยนะ
ต้องให้มัน
ยังบ่ได้ซิม
มีอยู่พี่
ได้สิให้ซิม ได้สิซิม ได้สิมาคอมเพลนนำหลัง <laughs> ไปจ้า ลาพี่ลาน้องหน่อยเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดี โดย ดี